วันนี้เราจะมาชำแหละ นโยบายพรรคการเมืองที่มีต่อการศึกษาไทยถือว่าสำคัญ โดยเฉพาะ 6 พรรคการเมืองที่มีไทย แต่วันนี้เราจะพูดถึง 2 พรรคที่นำเสนอ นโยบายเพื่อการเปลี่ยนแปลงการศึกษา โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลจะพูดถึงการปฏิวัติหรือการปฏิรูปการศึกษาในยุคของปีศตวรรษที่ 21 วันนี้เราจะพูดแนวรวมเช่นพรรคก้าวไกลเขาจะพูดถึง 6 ซุ้มหรือ 6 ด้าน 20 นโยบาย แต่ก็มีหลายข้อที่ น่ากังวลและก็สับสนในการ วางแผนนโยบายตัวนี้แต่โอเคพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วแต่ก็ตอนนี้เราจะพูดถึงพรรคภูมิใจไทย กับพรรคที่เป็นเจ้ากระทรวงตอนนี้แล้วก็จะพรรคของเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาล ว่าโดยจริงๆก็คือจะมีหลักการง่ายๆก็คือเขาจะพรรคสองพรรคเนี่ยก็จะมีนโยบายไม่ต่างกันเยอะก็คือใช้นโยบายคือแจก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  แจกแท็บเล็ตนโยบายตรงนี้คือที่เขาทำกันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายที่ออกมาครั้งแรกก็จะมีการต่อต้านมากมาย ครับวันนี้เรานโยบายของพรรคการเมืองที่มีต่อการศึกษาไทยน่าเป็นห่วงนะครับทุกคนไม่ได้มองที่หลักสูตรวันนี้เราเห็นพรรคเพื่อไกลที่พูดถึงหลักสูตรในการพัฒนาหลักสูตรแต่พรรคสองพรรคไม่ได้แตะหลักสูตรแตะที่เขาเรียกเพื่อ <laughs> แจกเพื่อ ประชานิยมอย่างเดียวเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันในวันนี้มันถึงยุคที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเราจะต้องทำอย่างไร พอยุคนี้เห็นไหม มหาวิทยาลัยดังระดับโลกเขาพูดถึงงานวิจัยการศึกษา มันเคลื่อนมาละมันเคลื่อนมาในสายของ โลกตะวันออกก็คือพวกนิยม โชคลาภโชคลางโหราศาสตร์ไสยศาสตร์มนต์ดำ แต่โลกตะวันตกเขาจะพูดถึงเหตุผล พูดถึงวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นยุควิทยาศาสตร์เนี่ยวิชาวิทยาศาสตร์สายปรัชญาสายจิตวิทยาเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันเกิดแค่ปัญหาเกิดสงครามเกิดขัดแย้งตั้งแต่ครอบครัวจะไปถึงระดับประเทศระดับโลกให้ตอนนี้เกิดสงครามกำลังจะจ่อเข้ามาทุกคนก็กังวลเพราะวิทยาศาสตร์ เท่านั้นที่ทำล้างที่จะทำลายล้างโลก วันนี้คนที่จะมาต่อต้านคนที่จะมา สร้าง แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ก็คือไสยศาสตร์ซึ่งงานวิจัยของมหาลัยตรงนี้เขานำเสนอแล้วว่าต่อไปนี้ วิชาหรือสายของ ไสยศาสตร์มนต์ดำหรือเวทมนต์เนี่ยมันจะเป็นวิชาที่จะแก้ปัญหา ตั้งแต่ละลากหญ้าไปถึงระดับ ประเทศระดับโลกได้วันนี้เราจึงนำเสนอแนวทางการ เขาเรียกว่านำเสนอการปฏิรูปการศึกษาถือว่าสำคัญเพราะที่นี้เราถือว่า ต้นเหตุของปัญหาทุกๆปัญหาหนึ่งเกิดจากการเรียนสองเกิดจากเมื่อเรียนผิดทำงานผิดแล้วก็นำไปสู่การมีครอบครัวผิดการมีลูกผิดและการมี ที่อยู่หรือสังคมผิดนี่คือลักษณะของปัญหาของสังคมปัจจุบันสวัสดีครับ